ถ้าคุณกลัวน้ำลึก คุณจะไม่อยากเจอเจ้า SCP-1128 อสูรกายใต้ทะเลลึก เจ้า SCP ตัวนี้ครับผมมาในรูปร่างของสัตว์น้ำนักล่าขนาดใหญ่ครับผม ซึ่งใครก็ตามครับที่โดนความสามารถหรือผลกระทบของเจ้า SCP ตัวนี้ไป ในระยะแรกจะไม่มีพฤติกรรมผิดปกติอะไรครับผม แต่ว่าในบางครั้งเขาก็จะหลีกเลี่ยงในการเอาตัวเองนะครับผมจุ่มลงไปในน้ำครับ และถ้าหากว่าผู้ที่โดนผลกระทบของมันครับผมลงไปในน้ำทั้งตัวนะครับผม พวกเขาก็จะจมหายไปใต้ผิวน้ำจนมิดหัวเลยครับ โดยที่ไม่เกี่ยงครับผมว่าจะเป็นระดับความลึกของน้ำเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ถูกผลกระทบของมันครับจะกลับมาหลังจากนั้นแค่ครู่เดียวครับผมในสภาพที่ตื่นตระหนกครับ และในบางกรณีครับน้ำที่ผู้ที่ได้รับผลกระทบครับจมลงไปก็จะเปื้อนเลือดและชิ้นส่วนของร่างกายครับซึ่งสามารถยืนยันได้ว่าเป็นซากที่เหลืออยู่ของผู้ที่จมหายลงไปครับและใครก็ตามที่กลับมาได้ครับเขาก็จะบอกว่าเขาถูกวาร์ปนะครับไปยังมหาสมุทรที่กว้างใหญ่และลึกมากครับและเขาก็ถูกเจ้า SCP-1128 ตัวนี้ครับไล่ล่าครับ